สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชม Isuzu Mu 7 นะคะ คันนี้นะคะเดินทางมาติดตั้งแร็คหลังคากับทางเรานะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ เลือกแร็คตัวทรง RR04 สีดำนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่1เมตร50นะคะ คานขวางที่คุณลูกค้าถูกอกถูกใจนั่นก็คือคานขวางทรง RB03 สีดำนะคะหนาแข็งแรงนะคะ มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทางเราเพิ่มความแข็งแรงให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่ง step นั่นก็คือทำการยึดระหว่างคานขวางกับแผ่นพื้นเข้าด้วยกันนะคะ ด้วยน็อตสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งน็อตในการประกอบตัวถาดของเราก็เป็นน็อตสแตนเลสนะคะ ของเรานะคะเน้นคุณภาพนะคะ เน้นความแข็งแรง เน้นความคงทน ตอบโจทย์การใช้งาน ติดไปไม่อายคนนะคะ รับรองได้เลย และที่สำคัญนะคะ การติดตั้งของทาง SCR นะคะ จะมีสารแหลกในการยึดนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของคุณลูกค้านะคะ ไม่ต้องมีน็อตร้อยโผล่ขึ้นมานะคะสำหรับแหลกบางรุ่นนะคะ สามารถใช้สารแหลกในการยึดได้นะคะคานหนาขาตรงรุ่นติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถเห็นไหมคะคานขวางไม่ได้ยื่น ออกมานอกตัวรถเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ แข็งแรงตรงรุ่นติดออกมาแล้วสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่ติดตั้งเองได้นะคะ เห็นไหมคะ ใช้สาแหลกในการยึดเห็นไหมคะ นี่นะคะ ติดตั้งออกมาแล้วสวยงามมากๆนะคะ แผ่นพื้นของเราก็หนามากๆ คานขวางของเราหนามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการสำหรับรถหลายๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อเลยนะคะ สอบถามมาได้ว่าอยากได้ติดแหลกคันนี้ทรงไหนสวยนะคะ เรายินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ